อนุญาตลงไปเวียนหาทั้งคู่นะ
ค่ะ
อ่า
หนูหลบมาตรงนี้
ป๋าทำไร ป๋าเป็นไร จะให้ทำอะไร เอาหันหลังมาป๋าของพี่เป็นไร
เป็นช่วงป่วยเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลอดเวลา
โอเคโอเค อ่ะพี่ผู้ชายเป็นไร
เขาชอบปวดตามข้อแขนขา
ปวดตามข้อเอามาหันหลังทั้งคู่เลยทำทั้งคู่เลย ผู้ชายฝั่งขวาดีกว่าผู้หญิงฝั่งซ้ายเออสลับกันเอาผมจะอ่านพลังตัวชิดกันเลยนะเออชิดอีกเออ
C'est comment? Ah oui, non, de moi comme ça, pour pour bien réfléchir. Quand tu fais avec lui, hein, Bouddha, là, et pas avec lui là, là, quand on fait à la maison, là, quand on se doit quelque chose qui va le même lui.
นี่ไปปล่อยปลาชำระหนี้สงฆ์ที่วัดบ้างนะพี่นะ
ค่ะ
นะตู้วัดมีชำระหนี้สงฆ์กี่บาทกี่สตางค์ก็ได้นะ
ค่ะ
ไปทำอุทิศงูพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดน่ะแล้วก็ปอบด้วยเนี่ยผมอุทิศให้หมดแล้ว
<laughs> เกิดอะไร
อ้าวเดินดูสิพี่โล่งไหมอ้าวเคาะหัวก่อนมาดีอ้าวเดินดูสิโล่งไหมพี่โล่งยัง
เบา
นะ
เบา
เออไม่ต้องทำอะไรแล้วไปทำวัดหน่อยนะพี่นะทำบุญที่วัดอ่ะให้แฟนแขวนคอมั่งนะเอออ่ะแขวนคอมั่งพี่อ่ะทำน้ำมนต์ให้นะรวยๆนะพี่นะรวยเยอะๆอืมรวยเยอะนะโล่งไหมพี่เออนี่เอาตะคอกแฟนน้อยๆทีนี้มันกลัวไปหมดแล้วท่านบอกเนี่ยเข้าใจไหมโทนเบาๆเสียงสอง <laughs> เออจะเคาะเสียงสองเดี๋ยวจะเคาะเสียงหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเขากลัวเขารักเราไม่อะไรหรอกอ่ะโชคดีนะพี่นะเดินทางปลอดภัยทั้งคู่ครับ